สวัสดีจ้า สวัสดีตอนแลงตอนดึกๆนะจักหน่อย สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมช่องยายจื้นลำเพลิน Official <laughs> หลังจากเบิ่งเป็นภาพผู้ชายหาซื้อแนวอยู่แนวกินบ่ว่าสิเป็นปิ้งไก่บ่ว่าสิเป็น ของหวานบัดนี้ก็ มาเบิ่ง ภาพยายเข้าในผับผู้เฒ่าเข้าผับสิเป็นจั่งใดถ้าเบิ่ง มื้อนี้อยู่โรงเหล้า มิตรภาพขอนแก่น ก็สิฮอดเวลาแล้วแต่งหน้าก่อน แปลงร่างมนุษย์ไฟฟ้า <laughs> เคยเบิ่งตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ ห้ามนุษย์ไฟฟ้า พี่น้องเพิ่นก็ถามมาหลายเด้ยายจื้นแต่งจังได๋คือให้มันคือผู้เฒ่าแท้ เอาเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่ง ขั้นแรกขั้นแรก
อยาก
อาศัยเจล
ขาย ไล่สดขายข้าวเดียว
ใส่ผมให้มันเป็นหัวงอกตัว ถ้าแป้งใส่แล้วสิเป็นหัวงอก
ขายข้าวเดียวใน YouTube ขายแฟนคลับหลาย
หรือผู้ใดเห็น ภาพนี้แล้วก็สิเอาไปเฮ็ดตามก็บ่ได้ว่าเด้อ บ่มีลิขสิทธิ์แต่งได้โลดแต่งให้มันคือ <coughs> ยายจื้นกำลังจะมา
ไม่เลิกไลฟ์นะไลฟ์ต่อ
กำลังมาเดี๋ยว
จะไลฟ์เหรอ
ไลฟ์
ถ้าว่าเดี๋ยวไปไลฟ์ต่อ อ่ะ
พี่น้องจะได้เบิ่งยายจื้น
เจื้อนแต่งหน้า
แต่งหน้า
เอียงเลยนะ ไปวาง
สิตัวพี่น้อง
ฟ้าว่างเหรอ
แห้งมากมันก็ขาว แม่แหลมก็แต่งอยู่แก่พุ่น
เวียดดีแท้ อันนี้ก็แปรงทาเลย
จ้า
แล้วก็หัวงอกเลยป่ะเนี่ย
จันหัวงอกป่ะเนี่ย
ข้าวเดียวคือเฒ่าแล้วป่ะเนี่ยอยู่นำกันข้าวเดียว
ก็จังว่า <laughs>
อยู่นำกันเฒ่าเลยป่ะเนี่ย
นี่ เฒ่าแล้ว
ยายจื้นเฒ่าแล้วดูล่าสุด
<coughs> ชูมือ อันนี้งานการแสดง ต้องเป็นยาย ยามมื้อเว็นเป็นผู้ชายยามมื้อคืนเป็นผู้เฒ่า
ยามมื้อเว็นเป็นพ่อลุง
<laughs>
ยามมื้อคืนเป็นผู้เฒ่าเป็นยาย เออเนาะแต่งอะไรกับคือผู้นั้นเนาะ
ดัดเสียงพร้อมมัน
แม่ หัวงอกแล้วเด้บัดนี้ล่าสุด
จ้า อสุขที่มันเสมอมันเครือเก่าเครือใหม่มาบ่ได้เขาไถคนปลูกยาง
บัดนี้ก็สิมีอันนี้ละห้อยเหี่ยวเด้บัดนี้
บัดนี้ก็สิปีห้อยเขาเอิ้นว่ารอยริ้ว
รอย
ริ้วรอย ดีใจเด้อมื้อนี้ ได้ผ่านแล้วชัยชนะ โอ้เฮาชนะเราชนะ
ผ่านบ่ ผ่านแล้วบ่
ผ่านแล้ว เดี๋ยวสิไปกดเอาของมาใส่มื้ออื่น ก็
บาดเงินมาเป็นหน่อยบาทสิบ่ เปิดร้าน มินิมาร์ทพุ่นติ
โอสาธุ
ของมาไว้แหม เอาโทรศัพท์ไปหยังนั่น
ละมาแต่ใส่บุ ข้อมูลมันหลาย
ขายหรือว่าซื้อ ขาย อ๋อหมายถึงว่าขายแล้วได้คนซื้อแล้วเรียบร้อยวันนี้ต้อง คนมาแล้วแล้วต้องส่งให้เขาบ่ บ่ต้อง
บอกไม่ดู พูดใหม่หน่อยค่ะ
ยายจื้อจะออกไปตอนหลัง แอลลันปัด
จ้า
แอลลันปัดเสร็จก็จะเป็นเดี๋ยวจะให้ พยุทธพาออกไป
จ้า
โสกันประเกิน5 นาที
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพยุทธจะเปิดตัวแอนต่อไม่มีไปไม่มีหนุ่มโจวันนี้หนุ่มโจไม่มา
จ้า จ้า ค่ะ
สิหนุ่มโจบ่มาเด้อพี่น้อง
กับแหลมแค่สองคนนะคะ
ค่ะ
ว่าหันครับวันนี้แต่งหน้าต้องเปลี่ยนคาแรกเตอร์ใหม่ต้องค่าเด้
แมน ไม่เกิน5 นาที ดีก็เนาะ เวลามีหน่อย เป็นอะไรพี่น้อง เถ่าไป
แอนยังไม่เห็นนะครับยังไม่มานะครับ อันนั้นเขาเด็กเสิร์ฟซาชิมิ บ่แม่นเด็กเสิร์ฟเขา เข้าไปดูด้วยเห็นแล้วครับพี่ เป็กกี้ครับผมเห็นแล้ว
เข้าไปพี่น้องบาดนี่
เอาแล้ว
<laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเอิ้นว่า
สวัสดีพี่ตั๊กด้วยนะครับสวัสดีพี่ตั๊ก
ศิลปินนักแสดง
มานั่งมาเบิ่งแย่งแมวยายจืดแล้วแตงหนาครับ เพจบ่าวผู้ไทยกำลังไลฟ์สดครับไปเบิ่งเด้อ สู้ๆกันนะทุกคนขอบคุณครับพี่เป๊กกี้
แล้วยายจื้น บ่พอหาหน้าที่พี่น้องแต่งหน้า
เป็นผู้เฒ่า
<laughs> เป็นผู้เฒ่าทันทีเลย ลูกเต้าประเทศตะหกโมงแรงยังบ่ทันได้แล้วอยู่ไม่ไงจืนบ่พอหาหน้าที่แล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> นั่น มื้อนี้มาเป็น เขาเอิ้นว่าคอนเสิร์ตมิ
มินิคอนเสิร์ต
นิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ลำเพลินเขาพับ
หมอลำเพิ่นนั่นก็
วันลำเพลินเขาพับ
หมอลำเพิ่นเขาพับ ซ้ำกันกับผู้เฒ่าเขาพับละมื้อนี้
ผู้เฒ่าเขาพับ
<laughs> เป็นจังบุญตัวเขาว่าเด็กน้อยบ่เกินอายุ18ห้ามเข้า อันนี้ผู้เฒ่า คัน100 ปีละห้ามเข้า
ค่ะ
แม่ใหญ่ยังบ่ทันได้ฮอด100 ปีอยู่เด้อ อยู่ย่างๆ99 <laughs> เป็นจังสั่นตัว ถ้าละคนปัดว่า เราแต่งจังไดมาคือเฒ่าแท้ เห็นแต่เทิงเวที
เป็นจังซี่เหรอเฒ่า
เห็นข้าวเดียวนึงดอกพี่น้องเฒ่าเรา
บ่ได้เห็นโดน
ว่าต้องห่วงงอกหนาไล่ เที่ยวมาขึ้นมันก็เฒ่าแล้วตัว บ่กินหมากตัวพี่น้อง กินบ่ได้ เพราะว่า มันกัดปากคันกัดปากแล้วกินข้าวบ่แซ่บ
เลิกวันนี้เลิกตี 3นะครับวันนี้เลิกตี 3นะครับแสดง5 ทุ่มเลิกตี 3นะครับ ตอนนี้ก็4:26แล้วนะอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงคอนเสิร์ตก็จะเริ่มแล้วนะครับ
อีกครึ่งชั่วโมงเด้อ
แม่นครับอีกครึ่งชั่วโมงคอนเสิร์ตก็จะเริ่มแล้ว
แล้วแลไม่ใช่จืดแล้วแลแต่งหน้าเรียบร้อย
พี่โจบ่ได้มาครับบอสบ่ได้มาครับวันนี้บอสไป
ติดภารกิจ
ติดภารกิจ
บอดติดภารกิจ
คุณพ่ออยู่นะครับคุณพ่อสงกรานต์
กะจังว่าพากันไปกับแม่ยายแหลมนั่นล่ะไปเบิ่งเล่าอยู่โรงพยาบาล เราก็รับทราบอยู่ดอกแม่ยายจืนกับแม่ยายแหลมไปเล่นน้ำ
ไปให้กำลังใจพยายาม
ไปเยี่ยมไปยามเราได้ยินเบิดเราอื้อน้อเงือกหัวให้ดีใจอยู่เรามีสติอยู่ดอก ขอบบุญขอบคุณ พี่น้องผู้ ส่งคอมเมนต์เข้ามาว่าให้อีพอสงกรานต์หายไวๆ หายจากโรคข้าพยาธินี้ไปอย่าหายมากเข้าใกล้ ก็อ่านเบิ่งแล้วก็โอ้ยดีอกดีใจฝากขอบบุญขอบคุณแทนบอสโจนำในเด้อพี่น้องผู้เขามาชมมาเบิ่งทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เพราะว่ามื้อนี้ไปเห็นมาแล้ว แนวพอเราเมื่อยเนาะจักสิว่าจังใดให้เขาทั้งสายยางให้น้ำทั้งสายยางแต่ว่าความ รู้สึกเราก็รู้สึกอยู่ดอกอื้อนออยู่ ยายจื้นกับแม่ยายแหลมพากันไปเบิ่ง ก็ถือว่าเรารับทราบแล้วว่ายายจื้นมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เราก็ฮู้แล้วว่ามาเยี่ยมมายามเรา ก็ดีอกดีใจอยู่ดอก อยากจะให้ เรามา <laughs> ท่วงคือด้วย เบิ่งดูจังไหนจังว่าคือกันพะนะไว้หน้าบ่ดู คืออีหลี <laughs> คือกันพะนะเราว่า
รู้ปะ เนี่ย แค่เดียวว่าแล้วหนาคือกันหนาเต็มคือกัน
หน้าเต็มหน้า เต็ม นี่ล่ะพี่น้อง จักสิว่าจังใดเนาะ ย่ำเล่าย่ำไข่ย่ำป่วยก็ส่งตั้งแต่ใจไปหากัน ว่าความคิดฮอด
กำลังใจคือยา สำคัญ
ยากำลังใจคือยาสู้กำลัง
ยาชูกำลังที่ดีที่สุดแหละ
ให้กำลังใจกันไปคือจังพี่น้องนี่ล่ะให้กำลังใจแม่ยายจืนแม่ยายจืนมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ให้กำลังใจแม่ยายจืน ทุกคนก็คอมเมนต์มาหลายอยากให้แม่ยายจืนนี่ว่าซื้ออันจากยายจืนเขามาเปลี่ยนเป็นยายจืนเพชรบ้านแพงเด้อว่าซั่นแม่ยายจืนก็มาคือจังพี่น้องอยากเบิ่ง คือจังพี่น้องอยากให้เป็นนั่นล่ะเป็นยายจืนเพชรบ้านแพงแล้วแล้วก็มีช่องยายจื้นลำเพลิน Official นำ คันพี่น้องต้องการอยากสิเบิ่งคลิปแนวนั้นแนวนี้ของแม่ยายจื้นเดี๋ยวสิพาลงทงลงทาไปให้ไปหน้าไปสอนย้อนแหอยู่น้ำโคกน้ำอันอยู่น้ำห้องน้ำห้วยขึ้นโคกหาเก็บเห็ดเก็บหาวไปโอ้สำหรับพี่น้องมีจังว่าโอกาสสิเฮ็ดมาให้เบิ่งช่วงนี้ก็เบิ่งช่วงเดินสาย บ่ว่าสิเป็นไปซื้อปิ้งไก่แน่หรือว่า นอนตื่นขึ้นแล้วก็ไป หาอยู่หากินไปจังซั่นตัว ให้พี่น้องติดตามทางช่องแม่ยายจื้น ลำเพลิน Official นำ แล้วก็ ฝาก ความห่วงใยฝากความคิดฮอด ไปหาแฟนคลับ แฟนเพจแล้วก็แอดมินเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาอยู่ในกลุ่ม จักหน่อยก็ สิได้เห็นแม่ยายจื้นใส่เสื้อ กระเทยรุ่นพี่เดี๋ยวนี้กำลังให้แอดมินเพิ่นส่งมาให้นุ่งอยู่ สิงามส่ำใดสิหล่อส่ำใดหรือสิเป็นจังใดนั่นถ้าติดตามสิใส่แล้วก็สิถ่ายคลิปไปให้พี่น้องเบิ่ง บ่ถิ่มบ่ปะดอกฮักทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะว่าแต่พี่น้องน่ะอย่าลืมเด้อฮักแม่ยายจื้นแน่ มากับเพิ่งผ้าอาศัยพี่น้องตัวคันบ่มีพี่น้องมันมาสิได้ ไม่เห็นหน้าจังซี่ ถือว่าเป็นยังบุญยังคุณถือว่าพี่น้องให้การตอบรับขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสาธุให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเอาแม่ยายจื้นเตรียมตัวก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เตรียมตัวสิได้ เบิ่งคลิปแล้วก็เบิ่ง สลิปว่าเพลงใดสิได้ออก เอาขอบบุญขอบคุณให้พี่น้องมีความสุข ผู้ป่วยก็หายเร็วๆ ผู้บ่ป่วยก็ให้อยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับ อย่าเจ็บอย่าไข้ข้อสำคัญก็อย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยสู้ต่อไปสู้กับโรคโควิดให้มันหายไปภายในพริบตาย้อนว่ากำลังและศรัทธา ของพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนถ้าติดตามคลิปต่อไปแม่ยายจื้นลำเพลิน Official สิจัดมาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆขอบคุณสวัสดีจ้า